โบคู่ดีกว่าจริงหรือแค่เท่กว่าเดิม โบซิ่งวิ่งส่งของถ้าใส่แล้วไม่วิ่งถอดทิ้งดีกว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นแค่รอบปลายเท่านั้นที่มันสู้โบเดี่ยวลูกใหญ่ไม่ได้
คือไม่รอรอบเลยบรรทุกหนักแค่ไหนก็ก็ได้ไหวเอาอยู่ครับไหวครับ
เอาอยู่ ใครเห็นก็บอกไม่รอดทำยังไงให้รอดเดี๋ยวมาดูกัน
เราก็จะไปรอกันแล้วไม่รอแล้ว
สยามกูรูสวัสดีครับอยู่กับเทอร์โบเดี่ยวไปแล้วสอง อี พี ถูกป่ะไม่ว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยว เอฟ ห้า โครงหลัง เอฟ สอง หรือว่าเทอร์โบเดี่ยว เอฟ หกหก โครงหลัง หนึ่งจุดเก้า รอบนี้มาลองดูเป็นเทอร์โบคู่เดี๋ยวมาลองดูว่าเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยกราฟแรงมงแรงม้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูที่ร้านต่อบางปูดีกว่าขึ้น dyno ตัวเดิมแล้วมา compare กราฟกันดูว่าระหว่างเทอร์โบ เอฟ หกหก ลูกเดียวเดี่ยวๆใหญ่ๆกับเทอร์โบคู่แบบนี้การใช้งานมันแตกต่างกันในรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปลองดูกัน มาถึงร้านต่อบางปูแล้วเดี๋ยวมาลองขึ้น dyno ดูว่าชุดโบคู่จะเป็นยังไงไปดูกันก่อนโบคู่เป็นไงมาลูกล่างครับลูกล่างเป็นเทอร์โบลูกเดิมนะแต่ว่าใส่ตัว wastegate แต่งของ FLEX ลงไปครับคือสูตรเนี้ยแล้วแต่คนเลยจะใช้เป็น wastegate แต่งใช้ wastegate เดิมก็ได้แต่เรานี้ใช้ wastegate แต่งของ FLEX ลูกล่างแล้วก็ลูกบน เอฟ ห้า เอฟ ห้า ตัวนี้ไม่ใช่ เอฟ ห้า ปกติเพราะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็น เอฟ ห้า ที่ทำโครงหลังออกแบบมาสำหรับเป็นเทอร์โบคู่ หนึ่งจุดเก้า โดยเฉพาะครับมันมีการ match กับเทอร์โบลูกล่างที่ดีกว่าเทอร์โบทั่วๆไปมาลองดูกันว่าเมื่อรวมแล้วจะเป็นยังไงไปขึ้น dyno กัน มาดูกันกราฟสีส้มคือกราฟ เอฟ หกหก เทอร์โบเดี่ยวลูกเดียวนะลูกรอบที่แล้วนะครับกราฟสีม่วงเนี้ยคือที่เป็นโบคู่สิ่งที่แตกต่างชัดเจนเห็นได้ว่าโบคู่มันมีแรงบิดเห็นป่ะก้อนเนี้ยมาทั้งก้อนเลยของเก่าคือไม่มีนะอยู่ดีก็วื้อขึ้นมาข้างหลังนี่เลยเห็นป่ะแต่โบคู่ข้อดีมันก็คือมันมีแรงบิดตั้งแต่รอบต้นแล้วดึงยาวมาเนี่ยดึงยาวมาเลยป่ะเส้นดึงยาวมาตลอดเลยแต่รอบปลายๆโบคู่มันจะสู้โบเดี่ยวลูกใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเสียงไม่ออกเพราะว่ามันมีสองคู่คู่กันอยู่แต่นั้นการใช้งานมันมีความเหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนตัวผมถ้าเกิดขับเล่นๆตอนกลางคืนออกไปขับแบบหลังถนนเล่นๆผมชอบโบเดี่ยวอยู่แล้วแต่เกิดถ้าใช้ประจำวันทั่วๆไปทุกวันผมต้องเลือกโบคู่อยู่แล้วเพราะขับง่ายกว่า หลังจากฟังความเห็นของผมไปแล้วมาดูว่าคนจูนเนี่ยความคิดเห็นของเขาเนี่ยระหว่าง เอฟ หก ลูกเดียวกับเทอร์โบที่เป็นโบคู่เขาชอบแบบไหนหรือการเลือกใช้ควรใช้แบบไหนอ่ะ
ชอบแบบไหนเหรอขาซิ่งเลยอะแรงแบบชัดเจนก็ต้อง
อืม
เอฟ หกหก
คือลูกเดียวเน้นแบบปลายเดินเดินเลยอย่างเดียว
ลูกเดียวเลยแบบแบบ ทีเดียวจบเลยแบบแรงไปเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นพวกใช้งานแล้วก็รถยางใหญ่ๆ
อืม
อยากวิ่งแบบขับง่ายๆอ่ะอารมณ์เหมือนโบเดิมแต่ท้ายดึงหนักหรือไม่ก็พวกเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยผมว่าก็ใส่โบคู่ก็
อืม อืม
ดีกว่าครับ
งั้นก็เหมือนกับพี่นะถ้าเกิดเป็นรถที่ต้องการการใช้งานบรรทุกของขับง่ายไม่รอรอบโบคู่เนี่ยคำว่ารอรอบตัดทิ้งในสมองไปเลยเพราะมันติดเท่า
ครับ อ่าฮะ ถ้าโบเดิม
โบเดิมเผลอๆเร็วกว่าโบเดิมนิดนึงด้วยซ้ำ
ครับ
แต่คุณไม่สนใจเรื่องรอรอบสนใจแค่ว่าขับหลังถนนขับวันแค่เสาร์อาทิตย์หลังถนนมืดๆกลางคืนไปขับเล่นๆ เอฟ หก ลูกเดียวจบรับรอง
ใช่ครับ
ไม่อายใครแน่นอนแต่โบคู่อ่ะมันไม่เหมาะสำหรับไปเล่นรอบปลายเพราะว่ามันอั้นเพราะมันสองลูกมันชนกันถูกไหมครับมันมันไม่เดินรถอะรอบปลายมันได้แค่รอบต้นกับกลางอ่ะท้อก็ดีมากขับดีมากทุกอย่างดีหมดยกเว้นแค่รอบปลายเท่านั้นที่มันสู้โบเดี่ยวลูกใหญ่ไม่ได้
ใช่ประมาณนั้น ครับ
ส่วนการจูนต่อมีอะไรแนะนำไหมว่าการจูนโบคู่กับการจูนโบเดี่ยวมันต่างกันยังไง
น่าจะต่างกันที่ตอนตั้งบูทมากกว่า
อืม
ตั้งลูกแรกให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยเล็มลูกสองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่เราต้องการนะครับอยู่ที่ตั้งบูท
อืม สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการทำโบคู่ก็คือการ match ขนาดของเทอร์โบระหว่างลูกแรกกับลูกสองมันต้องมีขนาดที่มัน match กันถ้าเกิดไม่ match กันกราฟอะลูกแรกติดปุ๊บแล้วก็เหี่ยวแล้วก็รอแป๊บนึงลูกสองค่อยค่อยดึงค่อยดึงอย่างนั้นเขาเรียกว่าลูกแรกลูกสองมันไม่
ครับ
match กันนั้นเทอร์โบคู่สำคัญก็คือการ match กันระหว่างลูกล่างกับลูกบนแล้วก็การสัมพันธ์กันระหว่างการตั้ง wastegate ระหว่างลูกล่างกับลูกบนมันต้องสัมพันธ์กันสองอย่างถ้าเกิดไม่สัมพันธ์กันมันจะไม่แรงแล้วมันจะไม่ work สำหรับคนต้องการติดตั้งเทอร์โบคู่หรือเทอร์โบเดี่ยวสามารถติดต่อร้านต่อบางปูได้รับรองว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการติดตั้งเทอร์โบการตั้ง boost การ remap แน่นอนคุณไม่ต้องกลัวทุกจุดทุกรายละเอียดเก็บยิบฝากเบอร์โทรร้านนะครับต่อ
ศูนย์แปดเก้าครับศูนย์สามเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหกครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปลองดูของจริงว่าถ้าเกิดการใช้งานจริงๆขนเทอร์โบทั้งแพลเลตเนี่ยลูกหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลถ้าเกิดประมาณห้าร้อยกิโลไปดูว่าโบคู่จะมีการล้อรอบไหมหรือขนของดีหรือเปล่าไปลองดูกันไป
โอเคครับหลังจากพี่หมายได้ทำการไปเก็บกราฟอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้พี่เก่งนะครับที่เป็นคนขับรถขนของอยู่แล้วนะครับมาลองว่ารถเทอร์โบคู่เนี่ยจะเหมาะกับรถขนของไหมและขับยากแค่ไหนนะครับผมหลังรถเราก็มีเทอร์โบอยู่หนึ่งพาเลทนะครับผมแต่ตอนนี้รอรถว่างครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปรอกันแล้วไม่รอแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ย แน่นอนพี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
วิ่งดีครับ มันจะไปไปเรื่อยเลยครับ คือไม่รอรอบเลยบรรทุกหนักแค่ไหนก็ก็ได้ไหวเอาอยู่ครับไหวครับ
เอาอยู่ ก็คือเหมาะสำหรับรถบรรทุกด้วยแล้วก็ขับในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเร่งแซงมั่นใจครับ
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องรอรอบ
ไม่ต้องลุ้นครับ ดีกว่าโบเดี่ยวครับ
อ่าเพราะว่ามีแรงทุกรอบทุกย่านการใช้งานแน่นอนเนาะพี่
ใช่ครับ
พี่อยากให้ลูกพี่เขาเอาเทอร์โบชุดนี้ไปใส่รถบริษัทพี่
อยากครับอยากมากเลยครับ <laughs> ชุดนี้โอ้โหส่งของวันหนึ่งได้หลายหลายที่เลยครับ
บอกเลยได้ชุดนี้กำไรดีแน่นอน
ครับ
โอเครีวิวการใช้งานจริง เหยียบเข้ามาเลย boost รอบเท่าไหร่ดูนะโจรอบเท่าไหร่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสองพันนะพันห้าพันเดียวก็มีแล้ว boost เนี่ยเนี่ย
นี่คือเหมือนรถเดิมเลยใช่ไหมพี่
เนี่ย เร็วเท่ารถเดิมอาจจะเร็วกว่าด้วยเห็นป่ะ น่ะ เอาลองอัดดู ไง ไม่รอครับง่ายเหมือนที่บอกลอยๆอย่างเงี้ยสองเนี่ยเดี๋ยวมาเลยเนี่ย นี่แค่แตะนะไม่ได้เกี่ยวมาแค่แตะเฉยๆนะเนี่ย เกียร์ห้า แตะปุ๊บนะ เนี่ย เนี่ย สำหรับเกจวัด boost ผมครับก็ลองดูนะอันนี้คือวัด boost ที่ลูกล่างกับเข้าเลดีอันนี้วัด boost ที่ลูกบนคือลูกล่างอะ set up ไว้ก็คือว่าให้ boost ประมาณทักยี่สิบแล้วลูกล่างเริ่มเปิดให้ลูกบนทำงานต่อนะครับซึ่งสูตรการทำงานทางเนี้ยขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนเลยว่าคนออกแบบมาจะเซตลูกบนลูกล่างทำงานแบบไหนแต่ของเราเซตแบบนี้เพราะเราคิดว่ามันการใช้งานมันดีที่สุดแล้วแบบนี้สำหรับการทดสอบ หนึ่งจุดเก้า ก็ผ่านมากี่รุ่นแล้วโจ
สามพี่
แบบหนึ่ง เอฟ ห้า ถามว่าขับแล้วใช้งานได้ไหมใช้งานไม่ได้แต่ซิ่งอ่ะโคตรเจ๋งมันได้แค่รอบปลายอย่างเดียวจริงๆเลยนั้นรุ่นสองคือ เอฟ หก หก หกเก้า อันนี้ติด boost เร็วกว่า เอฟ ห้า ธรรมดาทั่วไปมันเหมือนกันแต่มี torque แรงบิดที่ติด boost ขับง่ายกว่ารุ่นที่สามคือชุดโบคู่โบคู่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการขนของใช้งานเกียร์ออโต้ได้หมดเลยเหมาะสำหรับรอบกลางกับรอบต้นรอบปลายจริงๆจะสู้ หนึ่งจุดเก้า เอฟ หก ไม่ได้แต่ส่วนตัวของพี่แล้วพี่คิดว่าขับใช้งานอ่ะมันง่ายกดแล้วแรงบิดมาเลยกดแล้วคือ torque มากดแล้ว boost มางั้นคุณต้องเลือกเอาไม่มีเทอร์โบชุดไหนดีที่สุดขึ้นอยู่ว่าเทอร์โบลูกไหนเหมาะกับคุณที่สุดมากกว่านะก็ฝากกันด้วยสำหรับการเลือกซื้อเทอร์โบถ้าเกิดคนไหนยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามทาง inbox ได้หนุ่มครับโอเคนะ เดี๋ยวมาลองขับกันดูยาวๆครับว่าจะเป็นยังไงครับเทอร์โบคู่นะครับ เกียร์หกรอบถึงสองพันคือกด boost มาเลยเนี่ยเนี่ย ขับสบายมากครับ ไม่ต้องมีรอบผมครับยังไงคือมี boost ติดทุกย่านทุกรอบเลยไม่ว่าจะเป็นพันห้าสองพันมีหมด ทุกย่านมีรอบหมด ขนส่งขนของสบายมากเนี่ยพันห้า เนี่ย boost เต็มแล้ว